สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ตอนที่ผมไป ร่วมในงานแต่งงานของ คู่บ่าวสาวชาวฝรั่งเศส 15 คนที่โรงแรมโรสการ์เด้นสวนสามพรานเนี่ยนะครับ ผมมีโอกาส ไปรับประทานอาหาร ก็ทุกคราว ก็จะต้องไปรับประทานอาหารค่ำ ที่ร้านติ๊กโภชนา ที่นครชัยศรี ไปกินทีไร ติ๊กก็จะไม่คิดเงิน แถมยังมีของอะไรต่ออะไรต่างๆให้ไม่มากมายเหลือเกิน จนกระทั่งบอกว่าติ๊ก ให้ของมาเนี่ยให้เราไปเปิดตลาดเปิดท้ายรถขายของหรือไง เขาก็หัวเราะ ยิ่งไปกว่านั้น ร้านขนมไทยเจฮุน ก็ขนเอามาให้อีกมากมายเหมือนกัน ผมก็ต้องถามบอกว่าจะให้ไปเปิดตลาดหรือยังไง เขาก็หัวเราะเช่นเดียวกัน ทำให้ ผมไม่ค่อยอยากจะไป เพราะไปทีไรนอกจากจะไม่เก็บเงิน ก็ยังจะเอาของมาให้ไม่ว่าจะเป็น ส้มโอ แล้วก็อะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง ก็ เขาก็บอกว่าขอให้มาเถอะนะ ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไง ก็มีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าผมไปอยู่ที่สวนสามพราน จะไปพักผ่อนหรือจะไปในธุระปะปังอะไรก็ตาม ผมก็จะต้อง เลยไป สมุทรสงคราม ไปที่แม่กลอง ที่แม่กลองนั้น ถ้าเราไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่อง งานเรื่องการ ผมก็จะไปซื้อปลาทูหน้างอคอหัก ซึ่งเป็นปลาทูแม่กลอง ที่ตัวสั้นอวบอ้วนหนังบางเนื้อนุ่ม หวานมัน ไม่เหมือนกับปลาทูที่อื่น ซึ่งเป็นปลาทูตัวยาว แล้วก็เนื้อแข็ง พวกปลาทูยาวนี้ จะไม่เติบโตตรง ปาก แม่น้ำแม่กลอง ไม่ได้เติบโตที่ตรงอ่าวแม่กลอง แต่เขาจะว่ายขึ้นไปจนกระทั่งถึง เมืองตราด เลยไปจนกระทั่งถึง เขมร แล้วก็จะว่ายกลับเมื่อตัวโตเต็มที่ ปลาทูแถบนั้นจะเป็นปลาทูตัวยาว ไม่เหมือนกับปลาทู ที่อ่าวแม่กลอง ซึ่งมีแพลงก์ตันที่เป็นอาหารของปลา มากมายอย่างเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนื้อปลาทูแม่กลองนี้ ถือได้ว่า เป็นปลาทู ชั้นยอด สำหรับ ปลาทูทั้งหมด ผมติดใจปลาทู แม่กลองนี้มาตั้งแต่นมนาน ทำอะไรอร่อยหมด บางคนเนี่ยนะครับ เอาปลาทูแม่กลองเนี่ยมา นึ่งเฉยๆแล้วก็ ทั้งที่เขานึ่งมาแล้วเนี่ยจิ้มเต้าเจี้ยว บอกว่าให้ลองกินดูสิ อร่อยมาก จากการที่ เอาปลาทูมาจิ้มเต้าเจี้ยวกินเนี่ย ภรรยาของติ๊ก เป็นคนบอกให้ผมทดลองกิน ทำให้ผมนึกถึงหม่อมย่าผม หม่อมย่าผมนั้น ท่านบอกว่าในสมัย ท่านยัง เด็กอยู่ ท่านรับประทานขนมจีน กับ ปลาทูนึ่งใหม่ๆ ขนมจีนกับปลาทูนึ่งใหม่ๆ อร่อยอร่อยเหลือเกิน ผมยังไม่ได้ลอง แต่ก็ได้ลิ้มรสปลาทูแม่กลองทีไร นึกถึง ปลาทูในสมัยก่อน ซึ่งไม่มีห้องเย็นไม่มีอะไร จับขึ้นมาปั๊บแล้วก็เอามาต้มในน้ำเกลือ ก็รับประทานร้อนๆกับขนมจีนก็คงจะอร่อยอร่อย มากเหลือเกิน ผมตอบแทนร้านติ๊กโภชนาเขาก็คือ เวลาผมไปที่ แม่กลอง จะไปซื้อปลาทูหน้างอคอหัก ที่ตลาดหุบร่ม คือตลาดที่สถานีรถไฟ สมุทรสงคราม ทางรถไฟเนี่ยจะแล่นผ่าเข้าไป ในตลาด ซึ่งเขากางร่มยื่นเข้ามา ในรางรถไฟ พอเวลารถไฟจะมาถึง เขาก็จะเปิดบูดวูดทางนี้ก็รีบหุบร่ม รถไฟก็เข้ามาเทียบชานชาลา พอคนลงคนขึ้นเสร็จเรียบร้อย เขาก็ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักออกไปจากชานชาลา ชาวตลาดก็กางร่มยื่นมาใหม่ รถไฟเข้ามากี่ขบวนเขาก็หุบร่มและกางร่มแบบนี้เป็นประจำ ที่ตรงนั้นแหละครับมีทั้งปลาทูสด มีทั้งปลาทูนึ่ง ผมมีอยู่เจ้าหนึ่ง เขาขาย2 เข่ง25 บาท2 เข่งนี่ก็4 ตัวนะ4 ตัว25 บาท ตัวหนึ่งก็ตกราวๆ6 บาท เป็นปลาทูนึ่งที่ มีคุณภาพของ ปลาทูแม่กลอง 100% ถัดไปก็จะมีกะปิคลองโคน ซึ่งเป็นกะปิที่ทำจากเคยตาดำ ถ้าไปทีไรก็จะต้องซื้อทั้งสองสิ่งนี้มา แล้วเอามาให้ ทางติ๊ก โภชนาเขา เป็นการตอบแทน ถึงแม้ว่าสนนราคานี่ จะไม่ เท่ากับเขา ไม่คิดเงินเวลาเราไปรับประทาน แต่ก็เป็นน้ำใจอย่างหนึ่ง ที่จะต้องตอบแทนเขา โดย ให้ของที่ชอบเขาเข้าไป นี่ก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ สำหรับท่านที่ ไม่ชอบรับประทานอาหารเกี่ยวกับเรื่องอาหารชาวบ้านจริงๆที่ไม่มีรสหวาน เหมือนอย่างอาหารประเภทไทยใบในปัจจุบัน เขาเรียกอาหารไทยใบนี่ก็คือว่า เป็นอาหารที่มีรสหวานนำ โดยความเข้าใจผิดว่า เอาอย่าง อาหารชาววัง ชาววังเขากินหวาน ผมก็บอกว่า ผมอยู่ที่วังมา3 วังด้วยกัน ไม่เคย จะเห็นว่าอาหารที่ห้องเครื่องของในวัง หวานอย่าง อาหารไทยใบในปัจจุบัน ความหวานนั้นมันจะต้องกลมกล่อม ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ ผู้เขียนตำรับ แม่ครัวหัวป่า เขียนตำรับอาหารเป็นท่านแรกในเมืองไทย ท่านก็บอกว่า วิธีที่จะทำให้รสชาติของอาหารกลมกล่อมนั้น ให้ใช้น้ำตาลตัด คำว่าตัดนี้ ขยายความออกไปคือ ตัดรสปลาที่ไม่พึงประสงค์ รสปลานั้นเกิดจาก การ ผัดเครื่องแกง ไม่สุก หรือจะเอาเครื่องแกงใส่ไปใน น้ำกะทิ เดือดเดือด แบบนั้นเขาไม่ได้เรียกผัดเครื่องแกง แต่เขาเรียกว่า เอาเครื่องแกงไปทำแกงบวช ท่านผู้หญิงเปลี่ยนท่านบอกเลย ใส่น้ำตาลแก้กร่อยอร่อยจริง ใส่น้ำตาลแก้กร่อยอร่อยจริง ตามตำรับของท่าน ท่านก็บอกว่า ใส่น้ำตาล5 บาท 5 บาทนี่ ชั่งตวงวัดก็ได้สักประมาณหัวแม่มือละมั้ง นี่แหละครับ นั่นคือความหวานที่ใส่ใน อาหารไทย ไม่ใช่ ใส่จนกระทั่งเป็นแกงบวชครับ ร้านติ๊กนั้น อาหารแบบนี้ <coughs> เป็นอาหารชาวบ้านแท้ๆเลย คางปลาช่อน ผัดพริกแกง เด็ดนักห่อหมกเด็ดจริงๆแล้วก็มีไข่เป็ด ทำมาเป็นไข่เค็ม ทำเองดองเอง ผมไปคราวนี้ เพื่อนชาว ไทยที่อยู่ญี่ปุ่น เอาไป20 ลูก ผมถามบอกว่าเข้าได้เหรอไข่เค็ม เขาบอกไข่เค็มเข้าได้ ถ้าของที่จะไปไม่เป็นเนื้อสัตว์ เข้าได้ทั้งหมด จำพวกปลาเข้าได้ไหมบอกได้อ๋ออย่างนั้นก็ดี ก็ทำให้อาหารญี่ปุ่นนี้ มีเครื่องปรุง ที่เป็นพริกแกง ที่ไปจากเมืองไทยได้อย่างสบายๆนี่แหละ เป็นเรื่องของอาหารที่ อนุรักษ์รสชาติของอาหารไทยไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ที่ร้านติ๊ก และก็อีกร้านหนึ่ง คือร้านนัดพบ อยู่ที่ นนทบุรี ไปง่ายมากครับ เลยวัดเขมาไปหน่อย ที่ตรงนั้นก็จะเป็นโค้ง พอเลยโค้งวัดเขมามา เลียบทางด้านซ้ายไว้ ก็จะเห็น ร้านนัดพบ จัวหัวไว้เลยที่ตรงนั้นว่า ร้านนัดพบ มีแห่งเดียวไม่มีสาขา เข้าไปเถอะครับ จะได้รับประทานอาหารไทยแท้แต่โบราณ ขายทั้งข้าวแกงในตอนเช้าและกลางวัน และขายเป็นภัตตาคารในตอนค่ำ คนนิยมกันมากเหลือเกินทุกวันนี้ ในยามที่เรียกว่าอะไรอะไรมันก็แพง ไปที่นี่ ท่านจะได้รับประทานอาหาร ในราคาที่ สมควร กับ การทำมาหากิน ชนิดที่เรียกว่า ราคาถูก มันก็ต้องลดคุณภาพ แต่ถ้าไม่ให้ลดคุณภาพ ราคาจะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ทุกๆคนก็รับได้ครับ รับได้ ขอให้อร่อย รสชาติดีไม่ลดคุณภาพ แต่เพิ่มราคา ตามสมควร เป็นราคาที่ยุติธรรม คนกินรับได้ทั้งหมด ก็มีทั้งร้านติ๊กโภชนา ร้านนัดพบ ท่านลองไปรับประทานดูก็แล้วกัน ผมถ้าไปสวนสามพราน รับประทานที่นี่โดยตลอด ไปคราวนี้ ก็เลยไปเยี่ยม เปียก คือ คุณปรีชา เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง ร้านข้าว หมูอบ แล้วก็อะไรต่ออะไรอีกหลายต่อหลายอย่าง เดิมเนี่ยเขาขายอยู่ที่บ้านเขา ทางที่จะไปสนามจันทร์ แต่ตรงนั้นมันเงียบๆเขาก็เลยมาเปิดใหม่ อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากร ก็นักศึกษาเป็นลูกค้าอย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียว ตั้งแต่เช้ายันเย็นยันค่ำฝากท้องไว้ที่นี่ทั้งนั้นเลย เพราะขายกันไม่แพง ผมไปเยี่ยมเขาในตอนหลัง ก็เพื่อจะไป รับประทานก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง หมูเด้งนี้ผมเอากลับมากรุงเทพด้วยเพราะว่าเจ้าของหมูเด้ง เขาเอา ใส่กล่องโฟม แช่น้ำแข็ง ให้ผมมารับประทานที่บ้าน ผมก็มาทำ รากผักชีกระเทียมพริกไทย ทอดหมูเด้ง ปรากฏว่าเจ้าปิ่นโตเถาเล็ก มาถามว่าอยู่ตรงไหนจ้าพ่ออยู่ตรงไหนจ้าพ่อ ลูกจะไปกิน บอกไม่ต้องหรอกเพราะว่าหมูเด้งเนี่ยนะ ถ้าจะไปกินก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง ที่ร้านคุณปรีชาเขาที่เรียกว่าครัวอภิรัตน์ แต่หมูเด้งเนี่ยถ้ากินที่บ้าน ของพ่อก็มีกินอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าไปนครปฐมทีไร เจ้าของหมูเด้งเขาก็จะต้องเอามาให้ หลายๆถุงเพื่อจะได้กินหลายๆวัน ร้านครัวอภิรักษ์ที่ เยี่ยมเลยครับ ผมพา เพื่อนคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นคุณมนตรี แกกินอาหารเผ็ดไม่ได้ แต่ติดอกติดใจก๋วยเตี๋ยวของครัวอภิรักษ์ของคุณปรีชานี่ บอกว่าแหมอยากจะให้เมืองญี่ปุ่นมีอย่างนี้บ้างสักร้านหนึ่งจะกินเช้ากลางวันเย็นเลยทีเดียว เขาไปทีนึงก็กิน2 ชาม ผมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็ก หมูเด้งมาเป็นเวลานาน เมื่อวัน อังคาร ผมก็ปรุงรสซะอย่าง แซ่บเลย ปรากฏว่าเหงื่อออกยังก็เข้าซาวน่านะครับ เข็ดไปอีกหลายวัน <coughs> เพราะว่ารสชาติของก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งที่ครัวอภิรักษ์นี่เอง นั่นก็เป็นเรื่องของอาหารการกินที่ไปกินกันมานะครับ ถ้าจะไปเมืองจันทร์อีตอนนี้ ผมก็จะต้องไปกิน อาหารที่ร้านพิกุลอย่างแน่นอน เวลานี้อยากจะเรียนให้ทราบว่าที่ Royal River เขามีข้าวมันส้มตำแกงไก่ ตามแบบโบราณ ที่มีอยู่ในกาบห่อโคลงชมเครื่องข้าวหวาน ของรัชกาลที่สอง กล่าวถึงส้มตำไว้ด้วย ส้มตำที่นี่ไม่เหมือนกับส้มตำอีสานนะครับ เป็นส้มตำที่มีเครื่องที่ตำประกอบด้วยกระเทียม พริกแห้งบางช้าง แกะเม็ดออกแล้วก็เอามาแช่น้ำ แล้วก็พริกไทยเม็ดสามสิ่งนี้ตำรวมกัน แล้วเอาไปเคล้ากับ มะละกอที่สับมาเป็นเส้นๆเอาเกลือโรยบิดจนกระทั่ง มะละกอนุ่ม แล้วก็เอามาคลุกกับ เครื่องที่ตำเอาไว้ เป็นคล้ายๆส้มเครื่องคลุกแล้วก็ปรุงรส ด้วย มะขามเปียก และก็มะนาว ซึ่งปอกเปลือกออกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ รัชกาลที่สองท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่าแกงไก่ ใส่เครื่องถม กินกับขนมจีนแป้งสด ส้มตำตำปรุงรส ส้มตำเปรี้ยว ชวนเคี้ยวกิน เปรี้ยวนั้นก็คือ มะนาวที่ฝานไม่ใช่ฝาน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมลงไปด้วยไม่ใช่มะนาวที่บีบลงไป ในมะละกอ แต่เป็นมะนาวชิ้นเล็กๆอยู่ใน มะละกอที่คลุก ปรุงรส แล้วก็รับประทานกับข้าวมัน และ แกงไก่ซึ่งไม่ใส่กะทิ มีให้รับประทานอยู่ที่ Royal River ครับ ลองไปรับประทานดูก็แล้วกัน รับรองอร่อยจนฝันถึงแน่นอนสวัสดีครับ